โอเคครับ ก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับนี้อยู่ช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้เราก็จะมาพามา แงะพามาแกะนะครับเจ้าลำโพงไอ้ พัดลมนะฮะพัดลม eloop F3 นะครับตัวนี้ซึ่งเจ้าตัว F3 เนี่ยออกมาได้สักปีกว่าๆแล้วนะครับ ข้อดีนะครับของเจ้า พัดลมตัวนี้นะครับที่ผมมองก็คือมัน เป็นแบรนด์ของ eloop หรือ orsen Made by eloop เนี่ย มันเป็นแบรนด์ของ Power Bank นะครับตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ย มันคุ้มค่านะครับเพราะว่ามันเวลาเราใช้ power bank ชาร์จโทรศัพท์มันก็โอเคอยู่แล้วแต่นี่มันอยู่ในพัดลมนะครับทำให้ระยะเวลาการใช้งานนะครับของพัดลมมีมากขึ้นนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันการันตีเลยว่าเลเวล1นะครับสามารถเปิดใช้ได้20ชั่วโมงนะครับผม นะครับเขาเคลมมาเลยว่าข้อมูลนี้มาจากแลบของ eloop นะครับซึ่งผมก็ยอมรับจริงๆว่ามันสามารถเปิดได้ถึง20ชั่วโมงแต่จริงๆนะครับที่ผมเคยเปิดนะครับเปิดใช้งานนะครับ ในที่ผมทำงานเนี่ยผมเปิดเบอร์1เนี่ย ประมาณเกือบ2วันเต็มๆนะครับ2หรือ3ประมาณ3วันนะครับคือผมทำงานเวลา8ชั่วโมงนะครับ3วันก็ประมาณ24ชั่วโมงนะครับก็แบตก็ยังเหลืออยู่นะครับเบอร์1นะ ส่วนเบอร์อื่นๆนะผมก็ยังไม่เคย test นะครับส่วนเบอร์2นี่รู้สึกจะเคยเปิดประมาณสัก วันกว่าๆนะครับแบตมันก็หมดนะครับแต่ว่าทาง eloop เนี่ยเขาการันตีเลยว่า เบอร์1เนี่ยเลเวล1เนี่ยครับใช้ได้ประมาณ20ชั่วโมงนะครับผม นะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับเจ้าตัว F3 นะครับก็สเปคคร่าวๆของเขาก็คือ ที่ผมชอบก็คือนะครับคือแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับคือซึ่งมันมีขนาดเท่ากับ power bank ตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือจะเท่ากับประมาณเจ้าตัว E30 นะครับ นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงปัญหาของเจ้าตัว F3 มีไหมถามมันมีไหมมันก็มีนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัว eloop F3 ในช่วงแรกๆล็อตแรกๆนะครับออกมานะครับปัญหาไม่ค่อยเจอนะครับ ปัญหาไม่ค่อยเจอแต่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ แบตไม่เก็บไฟนะครับชาร์จไฟไม่เข้าอะไรประมาณนี้ จำนวนตัวที่เจอนะครับ1,000ตัวเจอตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผม คราวนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัว ของล็อตปี2564นะครับอยู่ประมาณเดือน ต้นปีนะครับประมาณเดือน3เดือน4นะครับก็คือ ล็อตเนี้ย เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับสิ่งที่ผมพบเจอในล็อตนี้นะครับ เจ้าตัว F3 นะครับก็คือลูกค้าเขาซื้อไปในจำนวน 1,000 ตัวนะครับแต่ดันมีเคลมกลับมาทั้งหมด 20 ตัวถามว่า 1,000 ตัวเสีย 20 ตัวผมมองว่าเยอะไหมถ้ามองในการค้าขายฝ่ายเคลมอะไรพวกนี้มันก็เป็นถือว่าเป็นจำนวนที่ยอมรับได้นะครับผม แต่ผมมองมันยังไงมันก็เยอะอยู่ดีนะครับโอเคอาการที่ผมเจอ 20 ตัวนี้นะครับที่มันเสียนะครับล็อตเดียวกันที่มาเนี่ยของปี 2564 มันคืออะไรไหมครับ เวลาเปิดเบอร์ 1เนี่ยครับ ใบมีเสียงดังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ไปจี้ให้ดูว่ามันดังยังไง อ่ะได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ นะครับพอเวลาเปิดแรงสุดอ่ะ เสียงมันจะหยุดก่อนนะครับเหมือนมอเตอร์มันฟรีนะครับซึ่งผมได้แจ้งทาง หัวหน้าของผมนะครับซึ่ง เขาไปแจ้งทางโรงงานอีกทีนะครับได้คำตอบว่า ทางบริษัท eloop เขาหยอดน้ำมันมาน้อยนะครับซึ่ง เขาให้ผมลองรื้อว่าสามารถแก้ไขได้ไหมซึ่งนะครับผมก็ได้ทำการรื้อจริงๆนะครับ รื้อจริงๆรื้อเจ้าตัวเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็คือแจ้งทำกับหัวหน้าไปให้หัวหน้าแจ้งฝ่ายทางโรงงาน eloop ไปว่า มันไม่สามารถ ซ่อมด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมรื้อมาในแกนพัดลมเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็เดี๋ยว ผมลองรื้อให้ดูเลยดีกว่านะครับผม นะครับเริ่มแรกนะครับบิดใบออกนะครับ ก็บิดใบทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ย บิดออกก่อนอยู่แนวไหน นะครับจากนั้นผมขออนุญาตดึงก่อน มันเป็นสลักล็อกนะฮะเนี่ยดึงออกมาตัวนี้ครับจะเป็นขดลวดนะขดลวดนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแกนเห็นไหมครับแกนทองเหลืองอยู่ด้านในนะครับผม ส่วนตรงใบนี้นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็เป็นแกนนะครับผม ก็ถ้าผมกดนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่า ตามหลักนะครับมันต้องใช้ขดลวดทองแดงปั่นตรงแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับผมก็ไม่แม่นเรื่องวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะครับก็แต่ว่ามันต้อง ครอบด้วยกันนะครับมอเตอร์มันเหมือนมันแยกส่วนกันนะครับผมตัวนี้ใบไม่มีนะครับเขียนเล่นเฉยๆนะฮะก็แยกไว้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรอันนี้ร่องรอยการรื้อตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์ของ eloop ตอนแรกอยู่นะครับแล้วมาดูแบตเตอรี่ดีกว่าข้างล่างนะครับซึ่งตอนแรกมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็น เนี่ยครับมีตัวรองมาให้นะครับผม ขอโทษที่กล้องมันเลื่อนนะครับ เราก็ทำการไขนะครับ อันนี้ผมรื้อให้เพื่อนๆดูนะครับ เนื่องจากตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่เขามาเคลมนะครับ ซึ่งนะครับผมได้ทำการแกะก่อนหน้านี้แล้วนะครับรื้อแล้วมา ผมว่าผมในส่วนตัวของผมนะครับผมประทับใจในงานเนื้องานของเจ้าตัว eloop ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ งัด ขออนุญาตงัดแป๊บนึง โอเคงัดได้แหละ เขาจะแปะกาวสองหน้ามานะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะพบกับเจ้าตัวแบตเตอรี่ของเจ้าตัว eloop F3 นะครับผม ซึ่งนะครับ ก็จะมีเลขโค้ดนะครับเขาจะบอกว่าเนี่ย เห็นไหมครับขอโฟกัสกัน นะครับ 5,000 มิลลิแอมนะครับแบตเตอรี่นะครับถือว่าดีมากนะครับมันเป็น ลิเธียมนะครับผมซึ่งต่างจากลำโพงไม่ใช่ลำโพงลำโพงนั่นก็ได้ลำโพงหรือพัดลมที่มีราคาถูกนะครับจะใช้เป็นถ่านชาร์จก้อนสีฟ้าๆเพื่อนๆนึกออกมาซึ่งอายุการใช้งานมันก็ไม่นานถ้าเราไม่ดูแลรักษาก็ประมาณสัก 3-4 เดือนมันก็ไปแล้วแต่อันนี้มันเป็น แบตเตอรี่นะครับผมของเหมือน power bank เลยนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือสายไฟที่เขาใช้นะครับผมเห็นไหม สายไฟที่เขาใช้นะครับรอยการ เขาเรียกบัตรกีอะไรพวกนี้ครับสายไฟที่ใช้อะครับผม มันจะเส้นใหญ่กว่าตามท้องตลาดนะครับพวก ของพัดลมที่ไม่ค่อยมีแบรนด์อะไรพวกนี้แบบตัวประมาณ100 กว่าบาทเนี่ยจะเป็นสายไฟเส้นเล็กๆอ่ะซึ่ง ผมชอบในส่วนนี้ของ eloop นะครับผม นะครับแล้วก็พวกแผงวงจรเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นของ eloop นะครับเขาจะตีเลยนะครับเป็นของ eloop orsen นะครับตัวบนก็เหมือนกันสวิตช์เห็นป่ะ นะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับเป็นการ รื้อพัดลมเจ้าตัว F3 นะแล้วก็บอกถึงปัญหานะครับประจำปีของ 2564 นะครับที่ผมพบเจอนะครับผมแล้วก็พามาดูแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในนะครับซึ่งมันดีมากนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เพื่อนๆมีข้อมูลอยากเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม